ีคุณทุกฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับวันนี้กับผมมานะเติมใจครับอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่ดําเนินรายการครับในทุกวันนี้ครับพวกเราต่างแวดล้อมไปด้วยสื่อภาษาอังกฤษมากมายหลากหลายในชีวิตประจํยายวันของเรามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ภาษาอังกฤษนะครับซีรีส์เพลงนะครับเว็บไซต์หรือว่าข้อมูลข่าวสารในสื่อต่างๆในชีวิตประจาวันนะครับ ทำให้ครับการแปลภาษาอังกฤษนั้นมีความจะเป็นมากขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันครับ네บางคนครับอาจจะแปลภาษาอังกฤษเป็นอาช erm. ีพนะครับอย่างเช่นนักแปลภาษาอาชีพหรือว่าเป็นล่ามแปลภาษาอาชีพนะครับหรือว่าบางคนครับอาจจะแปลเพื่อความเข้าใจของตัวเองครับดูภาพยนตร์แล้วก็แปลนะครับเพื่อความเข้าใจของตัวเองนะครับหรือว่าจะแปลเพื่อความเพลิดเพลินนะครับเช่นฟังเพลงแล้วก็อยากที่จะแปลอยากที่จะรู้ความหมายนะครับ บางคนก็อาจจะแปลเพื่อการเรียนรู้หรือแม้แต่นะครับนักเรียนนักศึกษาในบางสาขาครับก็อาจจะมีโอกาสได้เรียนวิชาการแปลในหลักสูตรของตัวเองด้วยดังนั้นนะครับในการแปลภาษาอังกฤษนั้นนะครับควรที่จะพิจารณาเรื่องใดบ้างเป็นสําคัญครับเพื่อให้การแปลนั้นมีความหมายถูกต้องตรงตามภาษาต้นฉบับนะครับวันนี้ครับผมเลยขอเสนอครับข้อควรรู้ก่อนแปลภาษาอังกฤษครับข้อแรกนั้นนะครับนั่นก็คือ คำศัพท์ที่มีมากกว่าหนึ่งความหมายครับหรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า multiple meaning word multiple meaning word ก็คือคำศัพท์นะครับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษบางคำนะครับหรือว่าหลายๆคำก็ตามนะครับทำหน้าที่ได้ทั้งเป็นคำนามแล้วก็คำกริยาครับซึ่งคำแต่ละประเภทนี้นะครับก็มีความหมายแตกต่างกันครับในที่นี้ครับขอยกตัวอย่างคำที่ทุกท่านคุ้นเคยกันนะครับนั่นก็คือคำว่า water water ซึ่งคำนี้นะครับถ้าใช้เป็นคำนามก็แปลว่าน้ำยกตัวอย่างนะครับ water ที่ใช้เป็นคำนามนะครับอย่างเช่นคำว่า a glass of water a glass of water แปลว่าน้ำหนึ่งแก้วนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคำว่า water ที่แปลว่าที่แปลว่าน้ำนะครับใช้เป็นคำนามนะครับเช่นคำว่า drinking water drinking water ก็แปลว่าน้ำดื่มนะครับคำนี้ water ใช้เป็นคำนามคราวนี้ครับ คำว่า water นอกจากจะเป็นคำนามแล้วนะครับก็ยังสามารถใช้เป็นคำกริยาได้ด้วยนะครับซึ่งมีความหมายต่างจาก water ที่ใช้เป็นคำนามนะครับคำว่า water เมื่อใช้เป็นคำกริยานะครับจะแปลว่ารดน้ำนะครับอย่างเช่นรดน้ำต้นไม้รดน้ำดอกไม้ต่างๆนะครับยกตัวอย่างคำคำกริยานะครับคำว่า water the plants water the plants แปลว่ารดน้ำต้นไม้นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ mary waters the plants twice a week mary waters the plants twice a week แปลว,ว่า mary รดน้ำต้นไม้สัปดาห์ละสอครั้งครับนอกจากนี้นะครับคำศัพท์บางคำครับเป็นคำประเภทเดียวกันครับแต่ว่ามีความหมายมากกว่าหนึ่งความหมายครับขอยกตัวอย่างนะครับคำว่า p l a n t คำว่า p l a n t นะครับสามารถเป็นใช้เป็นคำนามได้นะครับแล้วก็เป็นคำนามนะครับมีความหมายมากกว่าหนึ่งความหมาย โดยที่ความหมายหนึ่งนะครับคำว่า plant แปลว่าพืชหรือแปลว่าต้นไม้นะครับนี่ก็คือความหมายที่1นะครับอีกความหมายหนึ่งนะครับคำว่า plant แปลว่าโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ plant แปลว่าโรงงานอุตสาหกรรมนะครับทีนี้นะครับเวลาในการใช้ในประโยคนะครับอาจจะต้องพิจารณาว่าในประโยคนี้นะครับควรจะใช้ความหมายคําว่า plant ในความหมายว่าอะไรนะครับอย่างเช่นประโยคนี้นะครับ This plant grows quickly in the spring. This plant grows quickly in the spring. ประโยคนี้ครับแปลว่าพืชชนิดนี้โตเร็วในฤดูใบไม้ผลิครับคำว่า plant ในที่นี้ครับบอกว่า grows quickly ก็คือเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็มีฤดูการมาด้วยนะครับนั่นก็คือ in the spring ก็คือฤดูใบไม้ผลินะครับถ้าดูจากในบริบทนี้แล้วนะครับก็ควรจะแปลคำว่า plant ว่าหมายถึงพืชหรือว่าหมายถึงต้นไม้ก็ได้นะครับ อีกประโยคนึงนะครับคำว่า plants เหมือนกันนะครับ some manufacturers are shutting down their plants indefinitely some manufacturers are shutting down their plants indefinitely ประโยคนี้นะครับเมื่อดูจากข้อความทั้งหมดในประโยคนี้หรือว่าดูในบริบทนี้แล้วนะครับก็จะแปลว่าบริษัทผู้ผลิตบางรายปิดโรงงานอย่างไม่มีกำหนดนะครับเพราะเราเห็นคำว่า manufacturers แปลว่าผู้ผลิตหรือว่าบริษัทผู้ผลิตก็ได้นะครับ are shutting down the plants are shutting down their plants นะครับก็คือปิดโรงงานของพวกเขา indefinitely ก็คืออย่างไม่มีกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นครับในการแปลครับผู้แปลก็ควรที่จะพิจารณาว่าคำที่แปลนั้นนะครับเป็นคำประเภทใดเป็นคำนามหรือว่าเป็นคำกริยานะครับแล้วก็แต่ละคำนั้นแปลว่าอะไรมีความหมายว่าอะไรรวมไปถึงครับพิจารณาบริบทในการแปลด,ด้วยนะครับว่าคำที่กำลังใช้นั้นใช้ในสถานการณ์ใดหรือว่าใช้ในเหตุการณ์ใดนะครับเพื่อที่จะได้แปลให้สอดคล้องไปกับสถานการณ์นั้นๆครับ ข้อควรรู้ข้อที่2นะครับนั่นก็คือสำนวนครับสำนวนครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า idiom idiom สำนวนนะครับก็หมายถึงถ้อยคำหรือว่าหมายถึงคำนะครับที่มีความหมายไม่ตรงตัวดังนั้นครับเวลาที่แปลนะครับก็ไม่ควรที่จะแปลตรงตัวนะครับเพราะว่าจะทำให้ความหมายผิดเพี้ยนไปจากความหมายต้นฉบับครับ ขอยกตัวอย่างสำนวนนะครับที่คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินได้ฟังนะครับเป็นสำนวนที่ได้ใช้กันบ่อยๆได้พบกันบ่อยๆนะครับนั่นก็คือสำนวนที่ว่า break a leg break a leg สำนวนนี้นะครับถ้าแปลตรงตัวนะครับมาจากคำว่า break break แปลว่าทำหักหรือแปลว่าทำแตกนะครับอย่างเช่นบอกว่า break a plate break a plate แปลว่าทำจานแตกนะครับส่วนคำว่า a leg อันเลก็แปลว่าขานะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเราจะไม่แปลสำนวนนี้ตรงตัวนะครับจะไม่แปลว่า break a leg แปลว่าทําขาหักนะครับเพราะว่าสำนวนนี้นะครับไม่แปลตรงตัวครับจริงๆแล้วครับสำนวนนี้มีความหมายเหมือนกับคําว่า good luck good luck ซึ่งแปลว่าโชคดีนะหรือว่าขอให้โชคดีนะนะครับก็เป็นการกล่าวอวยพรนะครับ เราสามารถใช้สำนวนนะครับเบรก k กอร์เลขในการกล่าวอวยพรในโอกาสต่างๆได้นะครับอย่างเช่นใครจะไปสอบนะครับเราก็อาจจะอวยพรเขาว่าเบรก k กอร์เลขซึ่งแปลว่าโชคดีนะนะครับหรือว่าก่อนการเดินทางนะครับก่อนการแสดงการไปแข่งขันต่างๆนะครับหรือว่าการก่อนการไปสอบสัมภาษณ์งานต่างๆนะครับก็อาจจะอวยพรเขาว่าเบรก k กอร์เลขก็ได้นะครับ ขอยกตัวอย่างอีกสำนวนหนึ่งนะครับที่เราจะไม่แปลตรงตัวเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือสำนวนที่ว่า under the weather under the weather สำนวนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคำต่อคำกันนะครับแล้วก็เราก็จะไม่แปลตรงตัวด้วยนะครับถ้าแปลตรงตัวนะครับมาจากคำว่า under under แปลว่าใต้ข้างใต้หรือว่าข้างล่างยกตัวอย่างเช่นนะครับบอกว่า under the table under the table แปลว่าใต้โต๊ะหรือว่าอยู่ข้างล่างโต๊ะนะครับอีกคำหนึงครับก็คือคำว่า the weather the weather ก็แปลว่าสภาพอากาศนะครับครานี้พอมารวมกันนะครับเป็นสัมนวนที่ว่า under the weather เราก็จะไม่แปลตรงตัวว่าใต้สภาพอากาศหรือว่าข้างล่างสภาพอากาศนะครับแต่จริงๆแล้วครับสัมนวนนี้ครับหมายถึงว่าไม่ค่อยสบายนะครับหรือว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายหรือว่าเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับไม่หนักมาก ยกตัวอย่างการใช้สำนวนนี้นะครับสมมุติว่าเราจะบอกว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับสมมุติมีคนมาทักทายหรือว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้นะครับอาจจะบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับภาษาอังกฤษถ้าใช้สำนวน under the weather นะครับก็สามารถพูดในลักษณะนี้ได้นะครับบอกว่า I'm a bit under the weather I'm a bit under the weather นะครับหรือจะบอกว่า I'm feeling a bit under the weather I'm feeling a bit under the weather ซึ่งก็แปลว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยแบบนี้ก็ได้นะครับในการแปลนะครับหากผู้แปลเห็นว่าข้อความใดนะครับเมื่อแปลตรงตัวแล้วอาจจะฟังดูแปลกๆหรือว่าฟังดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติในภาษาฉบับแปลแล้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าข้อความนั้นหรือว่าถ้อยคํานั้นนะครับอาจจะเป็นสำนวนครับ จึงไม่สามารถแปลตรงตัวได้นะครับดังนั้นนะครับผู้แปลก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าจริงๆแล้วข้อความที่เรากําลังแปลอยู่นั้นนะครับมันเป็นสำนวนหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นสำนวนเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะครับซึ่งเราก็จะไม่แปลตรงตัวกันนะครับมาถึงข้อควรรู้นะครับในข้อสุดท้ายสําหรับวันนี้นะครับก่อนการแปลภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าทุกครั้งที่แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ ข้อควรรู้หรือว่าข้อควรคำนึงอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือความเป็นทางการครับหรือว่าระดับความเป็นทางการในการใช้ภาษาในบริบทต่างๆนะครับประโยคภาษาอังกฤษนะครับก็เหมือนกับประโยคในภาษาไทยนะครับก็คือมีระดับความเป็นทางการที่แตกต่างกันนะครับคราวนี้ระดับความเป็นทางการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นสถานการณ์ที่ใช้ภาษาหรือว่าที่ใช้คำนั้นนะครับถ้าในสถาน,สถานการณ์ที่เป็นทางการผู้พูดก็จะใช้คำที่เป็นทางการนะครับหรือว่าความสนิทสนมกันนะครับระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังถ้ามีถ้ามีความสนิทสนมกันมากนะครับก็อาจจะไม่ค่อยใช้คำที่เป็นทางการ หรือตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่าไม่ค่อยสนิทสนมกันก็อาจจะใช้คําที่เป็นทางการหรือว่าประโยคที่เป็นทางการอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือความเป็นกันเองครับระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังก็คล้ายๆกับความสนิทสนมกันใช่ไหมครับว่าผู้พูดผู้ฟังนะครับเป็นกันเองนะครับรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเช่นเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันภาษาที่ใช้ก็อาจจะไม่ค่อยเป็นทางการมากนะครับหรือว่าประโยคที่ใช้ก็อาจจะไม่ค่อยเป็นทางการมาก ดังนั้นนะครับผู้แปลครับเวลาที่จะแปลประโยคในภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับก็ควรที่จะคํานึงถึงระดับความเป็นทางการของประโยคนั้นๆด้วยนะครับและพอเวลาแปลนะครับก็แปลให้ได้ระดับความเป็นทางการในระดับเดียวกันกับภาษาต, yes. <bucket> ต้นฉบับนะครับถ้าภาษาอังกฤษเป็นทางการนะครับ <covered> พอแปลเป็นภาษาไทยก็แปลเป็นทางการด้วยหรือถ้าในภาษาอังกฤษนะครับ <upbringing> เป็นกันเองประโยคเป็นกันเองนะครับภาษาไทยก็แปลให้เป็นกันเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้ครับขอยกตัวอย่างในสถานการณ์อย่างเช่นในร้านกาแฟนะครับอย่างเช่นในร้านกาแฟนะครับสมมุติว่าพนักงานในร้านนะครับอาจจะถามลูกค้าที่มาซื้อกาแฟนะครับอาจจะถามแบบเป็นทางการนะครับว่าคุณต้องการรับกาแฟไหมเขาก็อาจจะใช้ประโยคที่มีระดับความเป็นทางการนะครับหรือนะครับถ้าเป็นเพื่อนการถามประโยคเดียวกันนะครับว่าคุณเอากาแฟไหมนะครับ การใช้คำหรือว่าการใช้ประโยคเนี่ยก็จะลดความเป็นทางการลงนะครับก็จะมีความเป็นกันเองมากขึ้นในที่นี้ก็จะขอยกตัวอย่างนะครับประโยคที่ว่าคุณต้องการรับกาแฟไหมนะครับในระดับที่จากเป็นทางการมากที่สุดนะครับไปจนถึงประโยคที่เป็นกันเองมากที่สุดหรือว่าเป็นทางการน้อยที่สุดนั่นเองนะครับในตัวอย่างประโยคแรกนี้นะครับ Would you like a cup of coffee Would you like a cup of coffee ประโยคนี้ครับเป็นทางการมากที่สุดนะครับแปลว่า คุณจะรับกาแฟสักแก้วไหมครับหรือว่าค่ะนะครับก็เป็นประโยคที่ฟังดูสุภาพด้วยนะครับใช้พูดกับคนที่อาจจะไม่ค่อยสนิทสนมกันนะครับเช่นพนักงานนะครับพูดคุยกับลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะครับรองลงมานะครับอาจจะสนิทกันขึ้นมามากขึ้นเป็นกันเองมากขึ้นนะครับก็จะใช้ประโยคที่ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่หรือว่าเป็นประโยคที่เป็นกันเองมากขึ้นนะครับเช่นประโยคนี้ครับบอกว่า you want some coffee you want some coffee แปลว,ว่าคุณเอากาแฟไหมนะครับสังเกตประโยคนี้นะครับก็จะใช้เป็นคำว่าอยูขึ้นต้นประโยคเลยนะครับแล้วก็จบลงด้วยเครื่องหมายคำถามแล้วก็มีการขึ้นเสียงสูงที่ท้ายประโยคเหมือนกันนะครับอีกประโยคนึงนะครับมีความเป็นกันเองมากขึ้นอีกนะครับละคำว่าอยูในประโยคได้เลยครับเช่นประโยคนี้นะครับ o n t some coffee one some coffee แปลว,ว่าเอากาแฟไหม ในที่นี้ครับก็ไม่ต้องมีประธานในประโยคเลยใช่ไหมครับไม่ต้องบอกว่าคุณไม่ต้องบอกว่าอยู่ก็ได้เพราะว่าผู้พูดผ,ผู้ฟังเนี่ยสนิทกันแล้วก็กําลังคุยกันอยู่นะครับก็รู้ว่ากําลังถามใครอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายนะครับนี่ก็คือการใช้คำถามแบบเป็นกันเองมากที่สุดหรือว่าสนิทสนมกันมากที่สุดนะครับเหลือแค่คำเดียวเลยนะครับก็คือคำว่า coffee coffee นะครับก็แปลว่ากาแฟไหม กาแฟไหมนะครับก็เป็นการถามเป็นการเสนอเหมือนกันนะครับผู้พูดผู้ฟังก็เป็นกันเองนะครับสังเกตนะครับว่าถ้าในภาษาต้นฉบับนะครับเป็นทางการนะครับเวลาแปลก็ควรที่จะแปลให้เป็นทางการนะครับแล้วก็ถ้าในภาษาต้นฉบับนะครับมีความเป็นกันเองก็ควรจะแปลให้มีความเป็นกันเองด้วยนะครับเพื่อให้สอดคล้องไปตามสถานการณ์ในการใช้ภาษานั่นเองนะครับ ในการแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับผู้แปลก็ควรที่จะคำนึงถึงคำศัพท์ที่มีมากกว่าหนึ่งความหมายโดยการพิจารณาบริบทในการใช้คำนั้นๆนะครับนอกจากนี้นะครับก็ควรที่จะคำนึงถึงการแปลสำนวนนะครับซึ่งเราก็จะไม่แปลตรงตัวแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือการแปลระดับความเป็นทางการในการใช้ภาษานะครับเพื่อที่การแปลก็จะได้มีความถูกต้องนะครับทั้งในเชิงความหมายแล้วก็ในเชิงของการนำไปใช้ตามสถานการณ์ต่างๆด้วยนะครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมมานะเติมใจครับขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ